มาเซอร์ไพรส์แม่
ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาสวายใต้น้ำนะ
ค่ะ
คลุกคลุกให้ซึมเข้าในตัวปลานะครับน่าสนใจมากแบบนี้เสร็จแล้วก็จะไปหมกนะบรรยากาศฝนตกโปรยปลายตอนนี้ครับนี่คือสุกแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ว้าเนื้อยุ่ยเลยค่ะ
เอาเมเอาเม
กินครับ
เอาให้กินนะพี่เห็นนะ
กิน สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเราที่บ้านห้วยแก้วบนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับหลังจากที่เราลงไปเอา ปลาบ่อเลี้ยงธรรมชาติก็จะมารังสรรค์เมนูในยามกลางวันนี้นะครับโอ้โห ที่นี่ธรรมชาติสวยงามนะครับมาทักทายเหล่าสาวๆนิดนึงนะครับ ปุ๊บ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 นี่หรือเปล่าไม่ใช่นะ ฟินเลยนะจ๊ะหนู อร่อยไหมเอ่ยนั่น โอโมชอปเปอร์ครัวคุณเอี้ยง
โอ โมชอปเปอร์ค่ะ
น้องพลอยคนงามคร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ เป็นไงมั่งเอ่ยคลิปที่แล้วที่ไปหาปลากัน
ยังติดใจอยู่ค่ะ
<laughs> ยังติดใจอยู่ใช่ไหมจ๊ะครับรอบนี้ก็จะมารังสรรค์เมนูกันหลายเมนูเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดที่เราไปหา
ค่ะ
มาจากคลิปก่อนหน้านู่นเนาะ
ค่ะนี่ค่ะ
แล้วก็
ชื่ออะไรเนาะจำไม่ได้แล้ว
อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย
กือวากีค่ะ
คือวาบี
เกือวากี
กือวากรี
ค่ะ
กือวากรี
ค่ะ
ครับเรียกยากมากนะ
อันนี้จะหมกนะคะนี่
เอาหมกเนาะ
หมกสูตรคุณแม่เลยเรา
ค่ะ หมกสูตรคุณแม่
เป็นเป็นเห็ดชนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพี่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะปกติถ้าสมมติว่าแบบ
แล้วไม่เคยกิน
มันจะขึ้นแค่บางช่วงเฉยๆค่ะ ถ้าสมมติว่าแบบไม่โชคดีจริงก็ไม่ไม่ไม่เจออัน
จ้ะ
แต่เราโชคดีหรือ
อ๋อ
ค่ะโชค
เปล่า
ครับ
ดีเนาะ
อืม
ค่ะอยู่
ตอนแรกยังไปเก็บแค่หน่อไม้เนาะ <laughs> ค่ะ
อยู่ในต้นไม้ไผ่ค่ะพี่เบียร์
ค่ะ
<laughs> จัดไปนะแล้วก็ที่สำคัญครูยังมี option เสริมนั่นก็
นี
มีอะไร
คือโอ
่
มาปลาส้วายมาเซอร์ไพรส์แม่
ปลาตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากครับ
มาถอกเละเนี่ย
แม่ดูรถ
โอ้
โอ้เนี่ยพอ
อย่าโพอย่า
อย่าพูดพัด
ครับ
โพกระดกเด
โด
โอ้ใหญ่มากเลยครับแม่ครับ
ไม่ใหญ่
นี่
<laughs> ครับนี่
มัวก็จะโดดเลย
คุณแม่โอโมชเปอร์สวัสดีครับ
นี่
นี่ตัวใหญ่มาก
นี่
มีไข่ด้วยนะคะนี่
โอ้ ดูใครดูใคร
นี่
ใครเอาหมก
อันนี้
หมกไข่นะแม่เนาะ
อันนี้ไม่ได้หาจากในบ่อนะอันนี้คือ
อ่า หาจากตลาด
อันนี้คือจากตลาดจากตลาดครับแล้วปลาเราหายไปไหนครับเนี่ย
หาจากตลาดสดนั่นนะ ปลาของเราอยู่นี่ค่ะ
โอ้ยดูล้ำ
อ๋อปลาที่เราหาย
เหรอ
หายไปแล้ว
ในหม้อนะ
อ๋อในหม้อนี่เหรอ ขอดูผลงานหน่อยนึงจ้ะโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยครับ
นี่ ปลาของเรา
มาธรรมดาเนอะ
นี่ปลาของเรานะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ค่ะ อันนี้จะเอาไปทอดค่ะ ทอดกรอบ
จัดไปจ้ะสาวครับ
ค่ะ
ใจแต่เมนูสำคัญคือปลาสวายใต้
อ่ะ
ค่ะ
น้ำ
โอ้โหนะเดี๋ยวมาเตรียมของกันก่อนเนาะ
เครื่องแกงก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขอน้องพลอยโขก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 
ได้
จัดไป
คือวากี
อยู่ว่าวี
คือวารี
ค่ะ เครื่องที่จะไปหมกนะคะ
ครับมีอะไรบ้างครับคุณแม่ครับ
หมูแต่
สเบอร์เนี่ย
มี ผักอีเหลืองค่ะ แล้วก็หมูปะก็แยบ
พอวอหอพรี
หอวอหอพรีพี่ภาษากะเหรี่ยง
พอวอเซ
อืม
มุสาอิสา
มุสาอิสาก็คือ
สกอชี
เกลือ
พริกและมะเขือเทศค่ะ
อ๋อเกลือพริก ครับอืม ครับจัดไป เดี๋ยวเรามารังสรรค์หลายเมนูเลยวันนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
มาดูเมนูของน้องเลยค่ะ
ครับ
อันนี้กำลังโขก เม็ดผักชีนะคะ
อ๋อเม็ดผักชีนะครับ
ค่ะ
เม็ดผักชีรากผักชี
ครับ
ขาดมาได้คือตะไคร้ข่านะเจ้าหอมแดงหอมขาวพริกสด
ครับ
ใบมะกรูดเนาะ
ใบมะกรูดนี่
ครับ อืม
ขาดมาได้ค่ะพริกเครื่องแกงของเราใส่รากผักชีกับเม็ดผักชีเพิ่มความหอม
ครับ โอ้หลายเมนูเลยวันนี้ แต่ที่แน่ต้องลองเมนูเห็ดคุณแม่นะเนี่ยครับ ครับ
เอาซื้ออะไรกัน
น่าสนใจมาก ครับ
มาขอหอแดงอ่ะ
ต้องกินนะครับ อ่ะแม่ใส่
ใส่หอมแดงด้วย
หอมแดงไปแล้วนะครับ ผักที่ขาดไม่ได้คือผักอีหลึงได้ไหมเนาะครับ เป็นผักขึ้นชื่อของชาวกะเหรี่ยงเลยนะครับ
ซับพี่หนอด ล่ะ
คืออะไรครับ
ต้องไปเอาใบตองด้วย
อ๋อต้องเอาใบตองกล้วยด้วย
ใช่
ครับ
เกลือ
โอ้หอมกลิ่น
这个料后呢，ก็เลยแต่พยายาม
ใส่เครื่องเยอะ
กลิ่นมาละฝั่งน้องพลอยก็กลิ่นก็มาแล้วครับ
อ๋อ
ค่ะ
ใบขมิ้นนี่มันจะหอม
อ๋อคุณแม่บอกว่าเปลี่ยนมาใช้ใบขมิ้นแทนนะครับเพราะมันจะหอมเนาะ
ๆมันจะหอมเนาะ
ครับ เอามาห่อกับเครื่องของเห็ดนะครับ ฝั่งนู้นใส่อะไรเข้าไปแล้วครับเนี่ย
เพิ่มเติมคือใบมะกรูด
ครับ
กระเทียม
กระเทียมค่ะแล้วก็ขมิ้น
ครับ
เกลือ
ครับ
เครื่องเราเน้นเน้น
กันกระเด็นกระดอน
เน้นเน้นมา
เน้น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 แน่นแน่น
<laughs> แน่นๆอันนี้คือเมนู ปลาสวายใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ปลาสวายใต้น้ำ
ปลาใต้น้ำ
ปลาสวายใต้น้ำนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ที่สำคัญใครจะมาหั่นปลาให้เราปอกปอก
จะลองชิมค่ะ
โอ้โห น้องน้องพลอยเมื่อกี้แม่ว่าไงนะครับเคยหั่นปลาใหญ่ไหม
แม่บอกว่าไม่เคยค่ะครั้งแรก
อ๋อครั้งแรกเหรออ๋อโอเค
เพราะว่าแม่น้ำมันเล็กไงพี่ปลาตัวใหญ่สุดก็คือเท่านี้พี่เนี่ย
อ๋อ
ตัวใหญ่สุดของนี่แล้ว
อ๋อใช่
ครับอันนี้คือครั้งแรกเลยครับคุณแม่
ขั้นแรก
โอ้แต่ดูไข่มันสิอืม
ไข่ปะโทแม่เอาไอ้เอาหมกอ่ะโอ
ครับ อ่ะน้องเหมียว้ยาเหมียว
เอาใส่ด้วยก็ได้หน่อยนึงครึ่งนึง
โอ้เราเอาหมกไหมเอาไข่หมกไหมเนี่ย
เอาไข่ใส่ในใต้น้ำหน่อยครึ่งนึง
ครับ ดูคุณแม่บอกว่าไม่เคยหั่นปลาใหญ่แต่ดูคล่องแคล่วมากเลยครับ
เออ
อืม
แม่เคยกินไหมคะ ปลาใต้น้ำ
นี่เหรอ
แซ่บแน่นอนค่ะ
ครับ
อันนี้มันเป็นยานะเนี่ย
อ๋อ
ค่ะแม่เก็บไว้เลยค่ะ
เวลาปวดหัวบ่อยๆมันกินแล้วมันจะหายถ้ากินเยอะอะเนี่ยเนี่ย
อันนี้นะ เขาเขาเรียกว่า
กระเพาะปลา
กระเพาะปลาอ๋อ คุณแม่ว่าเป็นยานะ อ๋อเป็นตอนตอนแบบนี้นะครับ
ตอนตอนตอน
เนื้อจะไม่ได้
แต่ที่แน่น้องเหมียวหิว
อะไรนะคะ
จะลองกินนะไม่เคยกิน
น้องเหมียว ต้องลองนะคุณแม่นะครับ
อร่อยค่ะแม่ปลานี่
เออเบอร์ดิ
โอ้เครื่อง
เครื่องแน่นๆ
เบอร์คีเบอร์เนี่ย
ครับ
เพิ่มพริกสดหน่อยนะคะพริกแดงจินดา
ครับ
เบอร์คีเบอร์
หอมมาก
เบอร์คีเบอร์เนี่ย ออเดอร์เบอร์ผ่าน
เหมือนเครื่องแกงอ่อมนั่นแหละค่ะ
ครับ
แต่เราไม่ใส่กะปินะคะ
อืม
เพราะเราลืมอุ้ย
นั่น
ก็อร่อยเหมือนกัน
อ่าน้องพลอยทำการก่อไฟก่อนนะครับ
ค่ะจะกรอบ
โอ้ฝั่งนู้นคุณพ่อก็มาแล้วครับ มากินข้าวด้วยกัน คุณพ่อมาแล้วพ่อเอามาชอปเปอร์ครับสวัสดีครับอันนี้คือในส่วนของ ปลาใต้น้ำใช่ไหมครับ
ปลาใต้น้ำค่ะ
ครับ ปลาสวายใต้น้ำนะครับ
นี่
ได้บรรยากาศมาก
เซียนแล้วแป๊บเดียว
ใช่ <laughs> ครับ
ติด วันนี้ต้องการลูกเขยนะ
อ๋อ โอ้น้องพลอยนี่คล่องแคล่วมากนะใครจะเป็นลูกเขยบ้านนี้
ไม่ต้องดูแลน้องน้องดูแลเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่นี่ครับอ่ะ ก่อไฟได้แล้วนะครับ อ่าตอนนี้เครื่องแกง
เน้นๆคุณ
แน่นๆนะครับ เอามาโขลกกับตัวปลาเนาะ
ชูรสรสดีเกลือ
ครับ
ซอสหอยซีอิ๊วขาวใส่เข้าไป
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อือหื
พอแล้ว
โอ้น้ำลายแตกฟองแล้วครับตอนนี้
อ สูตรพี่แม่อย่าติดใจนะคะ
ครับ
ติดใจตั้งแต่ หมูอะไรพี่วันนั้นอะ
ผ้าหมู
พล่าหมูแล้ว
ใช่ครั้งที่แล้วกินผ้าหมู
อันนี้ปลาเนาะวันนี้
นี่ไงความอร่อย
โอ้โหใส่งี้เลยนะ
มา
ชูรส
ครับ
น้ำมันหอยนิดนึง
คิดซะว่าน้องไม่เห็นเมื่อกี้
มันนิดเดียว
ครับ
ซีอิ๊วขาวนิดนึง
เดินตามทางน้องอะนะผงชูรส
ซีอิ๊วขาว ครับ
น้ำปลานิดนึงสรุปเค็ม
ครับ อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่คนปรุงนะคุณยังกดดันละครับ
<laughs> ไม่เค็มก็เป็นกิน
อ่ะคลุกคลุก
อืม
มันก็สิบเป็น
คลุกให้ซึมเข้าในตัวปลานะครับ
นะแล้วเดี๋ยวน้ำล้างโคกใส่นิดนึงแล้วก็ปิดไว้
ครับ
ค่ะ
สิบห้านาทีเช็คดูค่ะ
ครับ
เดี๋ยวใส่ผักชีฝรั่ง ต้นหอมผักชีสักหน่อย
จะเป็นว่า ตาดอกกอลาคือปกกอลา
คือผักชีฝรั่ง
ค่ะกอลาแปลว่าฝรั่ง
ครับ อ๋อ
น่าพี่ใส่เลยนะ
อาสะออ
จ้า
อ๋อแล้วโรยเข้าไปนะ
นะบุ
เออเออตัวอบาสติลอที่
ครับผักชีฝรั่ง แบบนี้
เออถ่ายแล้วพี่นะ
ว้าว
อืม
หอมกับผักนี่แหละเดี๋ยวสุกแล้วก็เอาขึ้นมาใหม่
ครับ เดี๋ยวเย็นนี้กินด้วยกันนะคุณพ่อ
อร่อยมากเดี๋ยวชิมมาแล้ว
ครับ อร่อยแน่นอนครับ
อาวิระเหรอ
อวิอวิ
ยังไม่ได้ทำนะ <laughs> ยังไม่ได้กินนะวีก่อน
พี่ชิมเรียบร้อย
<laughs> แต่กลิ่นนี่คือมาละครับกลิ่นได้แล้วครับ
หอมมากเลย
ซอย
ผักชีค่ะ
ผักชีผักชีฝรั่งอ๋อต้นหอมด้วยนะครับ
แล้วก็ต้นหอม
เกลือเกลือ
ไปแล้วครับ
แล้วก็ผักแมงลัก
ผักแมงลักด้วย
ใบแมงลัก
อันนี้ผสมผสานอีสานด้วยนะคะ
ใบแมงลักครับ เพิ่มความร้อนแรงนะ
บ้านแม่เขากินนะผักเนี่ย
ครับ
ค่ะ
บ้านแม่เรียกอะไรคะฮอ
ฮอวอเซค่ะ
ฮอวอเซ
ฮอวาเซ่
ของเราเรียกแมงลัก
ครับ โรยเข้าไป สมุนไพรแน่นๆเน้นๆนะครับ
อร่อย มาแล้วเหมียวกินผักเหรอ
เอาฝั่งนั้นคุณแม่ตำนะครับ
พอแล้ว เอานั้นไม่โรยทีหลัง
โอเค
เอาพริก
อีสาพอสโล
ครับ พริก
ฮอวอ
กระเทียมหอมแดงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
โอ้ได้กลิ่นเมลมกเฮ็ดฝีมือแม่
เราปรุงรส ใช่ต้องกินนะนี่
ขอโทษแม่ขอใจกระมังเลยนะคะ
อู้
เจ้า
โอ้สามเมนูนะครับวันนี้
ผักแปลกๆเยอะเลยนะคะ
ครับ
ต้องล้างนี่ก่อนค่ะ เติมน้ำนิดเดียวค่ะ
ผสมน้ำเข้าไปนะครับ
แล้ว
ไปใส่ในใต้น้ำได้เลย
ใส่ในหม้อ
แล้วก็เอามาใส่ในหม้อนี้
ใส่ในหม้อ
จัดไปครับ
ถ้าไม่ใส่น้ำก็จะไหม้
ค่ะ
แล้วก็เช็คทุกๆสิบห้านาที
อือฮึ
ปลานี่คือจะสุกเร็วเนาะ
แต่ปลาตัวใหญ่นี่ก็
ปลาทีแล้วบ่อ้อย
ครับ
เขาก็จะ อ๋อ
แน่พ่อเอาน้ำมาแล้ว
อ่ะ
เน่
ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวไปตั้งก่อนนะครับไป
ไป
ว้าว อ๋อ ตั้งหม้อของเราก่อนนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเอาน้ำใส่แบบนี้
นี่ ค่ะแล้วก็ปิดไว้ตรงนี้
ปิดไว้เลย
ใช่ไหมคะพี่
จ้า
อ๋อ
โอ้ นี่แหละปลาใต้น้ำ
ปลาใต้น้ำอย่างนี้เอง
แล้วก็ว่าปลายังไงไปแบบนี้
น้ำก็คือใส่ประมาณ ครึ่ง ครึ่งหนึ่ง
ค่ะประมาณนี้แหละ
ครับ
รอมันเดือดสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็
สิบห้านาทียี่สิบนาทีก็คอยเช็คกันเรื่อยๆนะครับอ๋อนี่ที่มาของปลาใต้น้ำนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวน้องจะไปทำเมนูต่อไปนะคะ
เมนูอะไรจ๊ะ
ปลาทอดค่ะ
อ๋อปลาทอดใช่พี่ติดใจครั้งที่แล้ว ครับฝั่งเห็ดของคุณแม่ก็มาขยำขยำแล้วนะครับ กับเครื่องแกงที่ตำมาก่อนหน้านี้นะครับ
มันจะเผ็ดเผ็ดนิดหน่อย
ครับ
เนี่ยพอแล้วต่อ
โอ้ท้องลงนะครับ แล้วก็มาห่อ
ไม่กินแล้วท้องลงเลยเนี่ยเนาะ
เอาใบขิงมาห่อไว้แบบนี้นะครับ
อืมหมกในใบขิงเลยค่ะ
ครับหอมๆแน่นอนคุณแม่ว่าจะหอมกว่าตองกล้วยนะ
มือให้มามัวอ่ะชะ
ครับ น้องพลอยก็ได้ฝีมือการทำอาหารจากคุณแม่แน่เลยนะครับเนี่ยคล่องแคล่วเหมือนกันเลย นะครับ
แอบไปทอดปลาแล้วข้างในนะคะ
อ๋อน้องพลอยทอดปลาแล้ว
ก่อไฟอยู่ค่ะ
จ้าเขาบอกว่าไฮไลท์ในวันนี้ของ Beerทริปนั่นคือปลาทอดกรอบนะเพราะว่าอร่อยจริง
ไม่ใช่สิคะปลาใต้น้ำค่ะ
มือให้มามัวชะมือ
ๆ ครับ หมายถึงของ Beerทริปไง
ชะได้แบบมือ
อ่ะเอาตอกมัดก่อนนะครับ ครับ มัดแบบนี้เสร็จแล้วก็จะไปหมกนะ หมกใช้เวลากี่นาทีครับคุณแม่ครับ
สักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่ง ครับ ไปแล้วอ่ะของนู่นนะครับ
หมกคอน
โอเค
น้ำหมาเลยน่ะ
สดๆจากบ่อเลยค่ะพี่เนี่ย
ใช่
อ่า
น้องพลอยก็
เนื้อจะหวานมาก
คลิปที่แล้วนี่คือลงทุน ลงไปเอากับคุณแม่เลยนะ
เพื่อสิ่งนี้เลย
ใช่เพราะมันอร่อยจริงๆครับปลาทอดกรอบ
ค่ะ
นี่แหละสิ่งที่พี่ต้องการครับปลาทอดกรอบ <laughs> ชอบมากครับ
เนื้อหวานมากเลยค่ะพี่
ครับ
โอ้หอม
เอาลงเนาะ ครับตอนนี้เวลาผ่านไปกี่นาทีแล้วครับ
ยี่สิบนาทีค่ะ
ยี่สิบนาทีมาดูผลงานนิดนึงลองร้อนนะครับ
อันนี้โอ๊ยร้อนร้อนร้อน
ว้าวครับ
โอ้โหแม่มาดู
โอ้
มันไม่ไหม้นะคะเพราะน้ำมันหยดจากข้างล่างนี่
คือ เราต้องเปลี่ยนน้ำทุกๆยี่สิบนาที
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะอีกสิบนาทีได้กินละนี่
อ๋อ
น้ำมันจะหยดจากตูดมันนี่ค่ะปกติก็ใช้ไก่เนาะ
ครับ
แต่รอบนี้เราใช้ปลา
อืม น้ำก็หยดลงไปใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าแล้วก็เทน้ำไปอีกนะครับ
แม่กลัวไหม
ไม่ไม่ครับแม่เพราะว่าครูเอี้ยง
ทำบ่อยอะ
เคยทำไก่ใต้น้ำแล้ว
อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะค่ะใส่แป๊บนิดเดียว
ประมาณนี้ แล้วน้ำก็จะหยดลงไปข้างล่างใช่ไหมครับ
อ่าไอ้น้ำ
อืม รออีกประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีนะครับ
สิบห้านาทีแล้วกันเนาะ
จัดไปครับว้าวเดี๋ยวกินด้วยกันนะครับ
ไฟกลางนะคะ ไฟกลางๆหน่อย
ครับหลังจากเวลาผ่านไปตอนนี้น้องฝนมาแล้วโอ้โหปลาของเราจะสุกทันไหมครับมาลุ้นกันอีกทีเนาะ
ค่ะ
รอบสองละทานอยู่
ครับ อ่ะ ผมยังใส่น้ำที่สองเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่ามันต้องรอการ อ่าระเหยนะครับนะ
อือหือ
หยด น้ำจะหยดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตอนนี้เป็นน้ำที่สองละครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องทำงานแข่งกับเวลาหน่อยเพราะว่าฝนมาแล้ว
<laughs> ฝนตกอีกแล้ว
ใช่ มากับฝนตลอดนะพวกเรานะครับ
ค่ะ แต่ฝนก็ไม่ใช่อุปสรรคค่ะพี่
จ้ะ
สบายสบาย
สบายเนาะแต่ขากลับไปสิน้องพลอย
<laughs> ค่ะไม่เป็นไรค่ะขากลับนี่
<laughs> สบายใช่ไหม
สบายกว่าเดิมอีก
อ๋อได้เลยจ้ะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นเมนูนี้กันนะ
ค่ะ
ครับว่าจะสำเร็จไหมอืม พายุมาแล้วโอ้ดู
สวยมากนี่
ครับ
โอ้ ต้นข้าวเต้นระบำ
ลมมาก่อน เดี๋ยวฝนก็จะมาแล้วครับ
พี่เบียร์เต้นระบำเหรอ
เต้นระบำค่ะกำลัง
นะ
ต้นข้าวเต้นระบำ
จะละ
ครับ ว้าว สดชื่นเนาะข้างบนนี่ครับ
ค่ะ
โอ้
โอ้ ต้นข้าวเต้นระบำครับ ตามลมเลยนะ ลงร้อนนะจ๊ะน้องพลอย
ระวังจางเททิ้ง
ฟิว
โอ้สวยงามมากแล้วก็ใส่
ผัก
ผักเข้าไปนะครับผักชีผักชีใบเลื่อยพริก
เรียบร้อยแล้วค่ะ
กลิ่นหอมมากอ้วเนื้อยุ่ยเลยค่ะ
อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมครับ
เอาเมเอาเม
ว้าว
จะซูบิระ
ครับ
ตักตักตัก
แกงอร่อยมาก
ตักก่อนครับ
มันจะ ปลาใหญ่จะ ใช้เวลานานนิดนึง
โอ้ยหอมมากเลยอะ
หอมนะพี่เนาะ
ใช่กินสมุนไพรเต็มๆครับ
ยิ่งท้องลงนี่เนาะ
ไม่ไหม้นะคะดู
ไม่ค่ะ
พอดีเลยค่ะ
จำสูตรไปทำได้นะจ๊ะน้องพลอย
ค่ะปกติได้ยินแต่ไก่ใต้น้ำนะพี่เนาะ
อันนี้คือปลาสวายใต้น้ำนะครับ
ปลาสวายใต้น้ำ
ปลาทีโทเสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยกินด้วยกันนะครับ
เอาเมเอาเม
อเมสกอ
อาเม อาเมสกอ ครับฝั่งนี้แม่ก็เอาข้าวให้ไก่นะครับนี่
เมื่อเช้าได้ไข่ไว้สี่ตัว
ไข่สี่ตัวแล้วครับ
ไข่เมื่อเช้าสี่ตัว
อืม
ไข่ตัวเดียว
โอ้เลี้ยงหลายตัวเหมือนกันนะคุณแม่ครับ เลี้ยงปล่อยเนาะ ครับ
แม่เสร็จแล้วค่ะ
สวายใต้น้ำนะครับ
พี่เอาที่ช่วยไหมนะ
ปลาทอดของน้องพลอยนี่ที่เราเอาที่บ่อนะ
กินเล็มไปด้วยค่ะทอดไปด้วยกินไปด้วย
ครับเหลือแค่นี้ <laughs> เล็มไปด้วยเลย
เหลือแค่นี้
แล้วก็หน่อที่เอาที่สวนนะครับ และที่สำคัญคือรอเห็ด จากคุณแม่นะตอนนี้หมกอยู่เนาะ
ค่ะ
เห็ดชื่ออะไรนะ
ค่ะ คือวากีค่ะ
กือวาฮี
คือว่าคือ
เห็ดรากไม้
เห็ดรากไม้เหรอ
ค่ะ
ต้องเป็นรากของต้นไผ่อย่างเดียวเหรอคะ
อ๋อชื่อว่าเห็ดรากไม้ ครับ
ค่ะ
หรือรากต้นไม้อื่นมี
ต้นไม้อื่นก็มีค่ะแต่ว่าจะ
อ๋อ
เห็ดรากไม้นะ
ไม่ค่อยมีแล้ว
โอ้อันนี้เสริมทับอะไรครับเนี่ย
มุสโตชิ
มุสโตชิ
ค่ะ <laughs> สำเนียงเป๊ะ
อ๋อ น้ำพริกมะเขือ
น้ำพริกส้ม
ส้มนะ โอเคเดี๋ยวรอ
น้ำพริกกะปิได้เลยค่ะ
หมกพุสปปี
ครับ อันนี้อันนี้มัวละอันนี้มัวละคุยมัวละครับ
ไม่ใช่
มึงเก็บไว้ละมึง
อ่ะเดี๋ยวเราจะมานั่งกินด้วยกันนะครับรอหมกของคุณแม่ก่อนนะครับ
แล้วพอมัน
เห็ดรากไม้นะครับ
มาเลยเนี่ย
แปลกมาก
นี่มือเตละเลยเบีย
เมนูสุดท้ายนั่นก็คือเห็ดรากไม้นะครับอืม
คือวากีค่ะ
คิววากีไปแล้วป่ะเดี๋ยวเราจะไปแกะกันข้างนอกด้วยกันนะครับ
มา ข้างบนนู่นเลยจ้ะ
โอ้โห ร้อนไหมจ๊ะน้องพลอยครับ
ควันเข้าตา
เอาคนเข้าตาเลยนะครับ
นี่
ลุ้นลุ้นลุ้นเป็นยังไงเลย
โอ้
สูงไหมจ๊ะว้าว
เย่
สีสันน่าทานมากน้องพลอย
ค่ะเดี๋ยวน้องจะใช้
ครับ พร้อมกับบรรยากาศฝนตกโปรยปลายตอนนี้ครับอืม ต้องลองครับเมนูถือว่าแปลกสำหรับพี่เลยน้องพลอย
ค่ะ
เรียบร้อยเห็ดรากไม้นะครับ
อูวากีค่ะ
ครับ อเมสกออเมสกอก็เป็นนันเสพิธีนะครับหลากหลายเมนูนะครับ ก็ เดี๋ยวให้คุณพ่อมาอธิษฐานก่อนเนาะครับ
ครับไทยเดี๋ยวนี้เนาะ ภาษาสักคือสิคือเห็นดู ตัวเชื่อตอนนั้นแต่คนมีที่จะไปได้ที่จะโคตรจะไปได้ เที่ยวที่จะไปได้ได้ได้คนลงละได้ชีคนนาวุได้เตาจะก็วนเลย เตาแค่ลึกละครไม่ยาได้เกี่ยวไอ้กูเนี่ยแค่ไม่ยอมเขากี่บ้านไม่ที่เราจะแต่ก็แต่แค่แต่สีตาปลา แต่ปตามูบุรนอปลาแค่เละชเวลาเสนที่พยาตาครีโคย
อาเมน
ครับอ่ะคุณพ่อคุณแม่น้องพลอยครัวคุณเอี้ยงครับ
เก็บภาพรูปไว้
จัดการเลยครับกับเมนูดีๆในวันนี้นะ
พี่เบียร์ ลืมน้ำลายอื้อๆอยู่หลังกล้องเลย
ใช่เดี๋ยวเราจะกิน
กินด้วยกัน
ทีหลังก็ได้ครับ ครับคุณพ่อ
ออมเมออมเม
เอาไหมเอาไหม
เอาเมะเอาเมะครับกินเลยครับมา
เนี่ย
น้องพลอยจัดการเลยชอบเมนูอะไรกินก่อน
ทานด้วยเห็ดเลยนะคะเนี่ย
แม่ชิมอันนี้ก่อนเลยปลา
อ่ะ
ปลาใต้น้
ปลาใต้น้ำอ่ะคุณเอี้ยงตักให้คุณพ่อคุณแม่หน่อยครับ
อ๋อแต่เนื้อแต่เนื้อ
แม่พ่อชิมค่ะ
นี่ อ่ะให้น้องพลอยด้วย
เดี๋ยวบอกสูตรน้องพลอยปุ๊บ
ชีอะไรอยู่นะ
ครับ น้องพลอยกินเห็ดอะไรนะเห็ดรากไม้ไปละครับ
ปลาสวายนี่แพงนะคะถ้าถ้าปลาสดนะ
ครับ
ำอืม
อืมอร่อยอร่อย
เป็นไงบ้างเอ่ย
อืม
อืม
ได้ครับป่อ
อืม
วีระ
เอาหวีเลยนะ
อืมนะพ่อเขาเลย
วิวิละ
ครับ
วีระ
อืม
อืม
อร่อยจริง
อืม ครับ อะไรเนี่ยน้องเหมียวใจเย็น
ๆมามาคู่กันเลยนะ
อย่า
มาคู่เลยนะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้กินครับ
เนี่ย
ไอวีระ
อืม
ครับ
จะเคยออกปะ
พอดีเลย
ไม่เคยกินเลยว่ะพี่
ครับ
อร่อยเนาะ มันหอม
เม่นข้าวเหนียว
เนื้อมันอร่อย
โอ้พ่อมือฉันน่ะ
เออ
ยัง
เนื้อไก่อะ
ครับ
พี่มีอีกอย่างหนึ่งเนื้อไก่แม่ดิ
โอ้ไก่แกงไก่ อ้าไม่เป็นไรค่ะแม่ไว้กินเลย
หมูเอาวะ
โอ้ไม่
เยอะ
กิน
จะรับพี่
มาก
ด้วยกันเนี่ย
ตัวก่อน
ครับ
อยู่ไหนอยู่ใน
พี่เอาอะไรเป็นน้ำซุป
อ๋อเดี๋ยว
แกงไก่อยู่บนหัวเรานี่
แต่ว่าแม่จะเอามา
อ่ะเพ่งชิมชิมหน่อย
แน่นอนนะ
ปลาสวายใต้น้ำ
ครับ
โมแล้วเขาจะรบไปในปันไม่ไม่ไม่พ่อ
อืม
เป็นไงบ้างเอ่ย อร่อยเลยนะ
กระโพ
ครับ
อร่อยมาก
เออเนี่ยพอ
พี่ไม่คาวเลยเนาะ
อืม
อร่อยมากเลยอ่ะ
คุณพลอยจำสูตรทำให้คุณพ่อแม่ทานได้นะครับ
แต่
เอาแล้ว
ครับ
หมอเลือเลือเท่านี้
จำสูตรไปทำต่อ
<laughs> อ่ะกินด้วยกันนะครับ
กินเห็ด
เฮ้ยชิมเห็ดหน่อยเห็ดรากไม้
เห็ดนี่ไม่เคยกิน
บอกรสชาติเพื่อนๆด้วยครับ
แต่ตามคุณแม่แล้วนะคน
ครับใจแล้วนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาถือนะ
ถือเหมือน ถือเหมือนคนเหนือเลยค่ะ
ครับ ชิม
เดี๋ยวนายกัน
มาเนี่ยอีชอบจังนะ
ชื่ออะไรไม่รู้
คือว่าไง
คิวากิ
อืม
ค่ะ
คิวากิ อาจ
คือ
อา
จะพูดผิด
ว่า
วิระ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาวีระนะครับ
อืมน้ำพริก กินด้วยกันเจ้า อร่อยมากเห็ดค่ะแม่
ครับ
กรุบกรุบกรุบ
กินกันท่ามกลางเสียงฟ้าร้องเลยตอนนี้ <laughs> ฝนก็ใกล้จะมาแล้ว เทลงมาแล้ว ครับ น้องเหมียว
ทุกคนกินก่อนนะจ๊ะ
ครับ อ่ะออมเมสก็ครับ ครับมากินด้วยกันนะครับออมเมออมเมครับ
เมง หน่อก็หวานหวาน
ขอชิม
แบบนี้เลยค่ะพี่
ปลาสวายใต้น้ำก่อนนะครับนี่
อืม หน่อหวานมาก
ครับ โอ้ กินครับ
อืมน้ำพริกส้มพ่อเลย
อืม
จะโดนอาหารแล้ว
อร่อยมากเลยอ่ะเครื่องแกงถึงนะครับ
อืม
อร่อยเนาะพี่เนาะ
อืม ครับ
ครั้งแรกเหมือนกันนะพี่
ปกติทำไก่ใต้น้ำกัน
ไก่ใต้น้ำก็ไม่เคยกิน
อ๋อเดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้าครับ
ไก่ใต้น้ำนี่สามสี่รอบนู่นค่ะเปลี่ยนกัน
ครับเดี๋ยวข้างหน้าครับ อร่อยมาก
เพราะว่ามันแห้งมันมันมันเหนียวเนาะ
ครับ
อืม
ขอกินคู่กับหน่อที่เอามาหน่อยนะ
ก็ใช้เวลานานหน่อย
แล้วก็น้ำพริกส้ม
ค่ะใช้ไก่ส่วนมากเขาใช้ไก่
ครับ
พี่เบียร์ต้องชิมเห็ดจ้า
หน่อครับ อืม
อร่อยมาก
แล้วก็เห็ดรากไม้ที่ไปเก็บกับคุณแม่น้องพลอยนะครับ
เห็ดอะไรเนี่ยนี่นี่เอง
อืมครับ
ครับ กินครับ
ค่อยๆกินนะพี่เผ็ดนะ
อืม
กิน
อ๋อแต่ให้ได้ไหมวะ
อืม
อืมอร่อยเนอะ
ลำเต๊ะเต๊ะ
สมุนไพรเน้นๆเลยอ่ะ
ลำแต๊ะๆเดี๋ยวต้องเติมข้าวหน่อย
มีความ มีความเผ็ดของผักอีหลุง
โมมาไม่ที่แกโมทำเมอุ้ย
นี่นี่
ข้าวมือก่อนละ
อืม
หอมเนาะ
อืม
อืม
หอมสมุนไพรมากเลยน้องพลอยคุณพ่อคุณแม่อร่อยครับเมนูเนี้ย
ครับ
อืม
แล้ววัตถุดิบอ่ะมันเป็น ไม่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
โทษค่ะขอโทษค่ะ
แล้วก็กินครั้งแรกด้วย
ค่ะ อ๋อ
ในตลาดมีขายไหมเนี่ยไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอครับ
ไม่มีค่ะ
นี่เป็นไฮไลท์นะ
มีแต่เห็ดเหลืองเห็ดขมิ้น
ไม่มีเลย
ไม่มีแบบนี้ไม่มี
อืม
เราโชคดีมาก
อร่อยอร่อยครับ
ไปหาหน่อแต่ได้เห็ด
เอาวีได้จริงๆอ๋อออกไปเป็นช่วงเนาะ
อันนี้มันออกมาเป็นช่วงเป็นช่วง
เราโชคดีมาก
ช่วงนี้เป็นช่วงของเห็ดรากไม้นะ
ไม่ใช่เหรอ
เราอย่าลืมลืมปลาทอดกรอบนี่เมนูพระเอกเลยเนี่ย
ไหนว่า ไหนไหนว่าจะลองกินทอดกรอบลืมไปเลย
เออจะลืมแล้ว
ครับ
กินเมนูอื่นแล้วลืมไปเลย
ไม่ได้นะอันนี้คือ
ลืมไม่ได้
แปลมาจากบ่อคลิปที่แล้วเลยนะครับกินครับ
น้องกระโดดบ่อลงไปเองเลยนะ
ใช่กิน ยังอร่อยเหมือนเดิมอย่างน้องพลอย
อืมใส่รสดีเยอะๆชูรสเยอะๆเหมือนเดิม
เนี่ย
ครับ เฮ้ยไม่ใช่
หมดกระปุกแล้วนะ
สุด สุดน้องเอง
อร่อยนะ
พูดเล่น
ครับ อ่ะก็เป็นบรรยากาศกินข้าวกับครอบครัวของน้องพลอยนะครับเนาะ
ค่ะ
คือมาที่ไรก็ประทับใจตลอดเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องพลอยคุณพ่อคุณแม่ที่ต้อนรับเป็นอย่างดีมากนะครับ
อืม
ตะบื้อมากเลยครับ
ดื้อกว่ากัน
โอกาสหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวจะมาเที่ยวหาบ่อยๆเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากคร
แม่กลัวัว่าจะไม่มาอีก
บ มามามาจ้ามาครับ
มาค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อ
เดี๋ยวมาเกี่ยวข้าวด้วย
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า
ค่ะ
โอ้ฝากน้ำพริกเอามาไหมเนี่ย
ครับ
ฝากเพจไว้เฉยๆก็ได้ค่ะ
อืม
อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจเพจน้องพลอยด้วยนะครับยังขายน้ำพริกอยู่อร่อย
ค่ะ
แล้วก็
มากๆนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมกิจวัตรประจำวันน้องพลอยนะไปติดตามได้ทางเพจนะคะ
ใช่ ครับ
ค่ะ
ดึงให้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ
ค่ะ
ครับไปต่อ
แซ่บปะ
ทวีทวี
ใครใครเป็น ไข่แต่ใครว่า
กินนะจ๊ะน้องเหนียวอืม ครับ
พี่มันก็แปลกดีนะเนี่ย
อร่อย
อร่อยดีนะ
ก็ตอนนี้กินข้าวเสร็จแต่ว่าฝนตกหนักนะแต่เราไม่ได้เตรียมตัวจะมานอนก็ต้องลุยกับวันนี้ค่อยๆ ขับฝ่าฝนไปนะครับ นะเพื่อความปลอดภัยช้าแต่ชัวร์นะแต่ว่าบรรยากาศชุ่มฉ่ำสวยงามมากเลยอะดูโอ้โห
เราตัดสินใจกลับนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะไปส่งครึ่งทาง
ครับ โอ้โหเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม ครับทริปนี้ผมว่า adventure สุดๆนะครับ ครับ คุณพลอยไหวไหม
ลุยกันใส่ฝนอีกแล้ว
จ้าสุดยอดมากเลยสาวขาลุยครับ โอ้โห ไป
ลุย
เย้
ไปเลย
ไปนะครับ
แพงแล้วแหละ
ไปก่อนนะครับ ไปก่อนเลยไป
ขึ้นไม่ได้
โอ้โห โอ้โหบรรยากาศสุดยอด
สี่โมงครึ่งอยู่นะ
ถ่าย ถ่ายทำให้ได้รับชมนะว่าลุยสุดๆเลยทริปนี้ครับ
ค่ะ
ไปเลย โอ้โห
โอ้ มาแล้ว
โอ้น่ากลัวมาก
ไม่ได้กลับแล้ว
อ่ะเดี๋ยวช่วยกันก่อนนะ